ถ้าข้างบ้านเราสันติภาพเราก็จะสงบสุขถูกไหมเขานักคาดการณ์เขาว่าจะประมาณ 2.5% ผมฟันธงเลยนะ <laughs> ผิดเปล่าไม่รู้นะ วันนี้เอาเรื่องมาคุยแหมเปิดเรื่องมาเรื่องการเมืองเลยนะ
เครียด
เครียดการเมือง เรื่องแรกก็13มกราเลือกตั้งไต้หวัน อันนี้เราเรื่องไต้หวันให้ฟัง คร่าวๆนิดหนึ่ง คือเพื่อนผมเนี่ยเป็นคนที่ไปไต้หวันมามากกว่า10ครั้ง แรกๆไปเกือบทุกปีหลังๆก็ 2-3 ปีครั้งอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะถามว่าไต้หวันเนี่ยผมเห็นจุดพัฒนาการเปลี่ยนแปลงเขาทุกๆครั้งที่ไปอะไรเงี้ยนะ ผมไปไต้หวันตั้งแต่ยังไม่มีรถไฟฟ้า จนเขามีรถไฟฟ้าแล้วสมัยเขามีรถไฟฟ้าบ้านเราก็ยังไม่มีรถไฟฟ้า แต่นี้13มกราที่ผ่านมานี่ก็เลือกตั้ง คือจริงๆเนี่ยคนที่เป็นประธานาธิบดีคนที่ได้รับการเลือกตั้งปัจจุบันเนี่ยก็คือคนที่ทำงานอยู่กับไช่อิงเหวิน มาก่อนแล้วไช่อิงเหวินก็หมดสมัยพอดีเขาเป็นมา8ปีแล้วแล้วถามว่าเกี่ยวอะไรคือไช่อิงเหวินเนี่ยคือเขาเป็นประธานาธิบดีเป็นผู้หญิงนะคนนี้เป็นที่ค่อนข้างที่แข็งกร้าวมากกับจีนแผ่นดินใหญ่เป็นสายเสรีนิยมที่ประเภทแบบว่าปฏิเสธทางด้านแผ่นดินใหญ่ชัดเจน ส่วนคนใหม่เนี่ยไล่ชิงเต๋อเนี่ยจริงๆคิดไม่ต่างกันกับไช่อิงเหวินเผลอๆเขาบอกว่าจะแรงกว่าด้วยแต่เพียงแต่ว่าไล่ชิงเต๋อเป็นคนที่มีความสุภาพอยู่ในตัวเป็นคนนิ่มๆอ่ะในตัวอดีตก็เป็นหมอมาก่อนที่จะมาเป็นประธานาธิบดีถามว่าอ้าวแล้วเอามาพูดให้ฟังมันเกี่ยวอะไรเพราะว่าไต้หวันเลือกตั้งประธานาธิบดีเที่ยวนี้แม้สภาเขาอาจจะได้น้อยกว่าอย่างเงี้ยมันก็คงเป็นเรื่องทางการเมืองของเขาอะไรเงี้ยนะ แต่สิ่งที่สะท้อนก็คือว่ามันจะทำให้ภาวะความขัดแย้งในช่องแคบไต้หวันในทะเลจีนใต้ในพื้นที่ที่มันมีปัญหากันอยู่เนี่ยนะจะยิ่งทำให้ไม่สามารถที่จะเดินไปได้ด้วยดีถ้าสังเกตว่านอกจากเรื่องของเลือกตั้งประธานาธิบดีไต้หวันแล้วเนี่ยนะก็ยังมีประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องตั้งแต่ปลายปีมานี่เกาหลีเหนือก็ทดลองยิงขีปนาวุธนะข้ามพิสัยกลางพิสัยไกลเรื่องของเราก็ไม่รู้ปัญหาต่างๆพวกนี้มันก็จะไม่สามารถที่จะคลี่คลายไปได้ถ้ามหาอำนาจเนี่ยนะเป็นผู้ที่เล่นเกมทั้งหมดอยู่ ทั้งจีนอเมริกาก็ค่อนข้างจะขัดแย้งกันมากนะอันนี้ก็คือเรื่องที่ส่งผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีขณะเดียวกันเนี่ยปีนี้ก็ยังเป็นปีที่จะต้องเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาอีกด้วยในปลายปีแต่ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนอีกว่า ใครจะเป็นตัวแทนฝ่ายอนุรักษ์นิยมฝ่ายเสรีนิยมของอเมริกาเพราะว่าประมาณพฤษภาก็จะรู้ว่าใครเป็นตัวแทนพรรคไหนซึ่งหลายคนที่เขาดูการเมืองเขาก็บอกว่าเนี่ยทรัมป์จะลงแข่งอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ผมก็คิดในใจนะอเมริกามันทรัมป์ก็70กว่า จะ80ไอ้ โจไบเดนก็70กว่าอเมริกาไม่มีคนหนุ่มกว่านี้แล้ววะที่จะมาเป็นไม่เป็นผู้คู่แข่งอะไรเงี้ยเนี่ยนะถ้าเกิดสมมติว่าโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาได้ อีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเปลี่ยนแปลงระหว่างอเมริกากับรัสเซีย แต่ที่แน่ๆไม่เปลี่ยนแปลงระหว่างอเมริกากับจีน ก็รัสเซียก็มีปัญหาไงกับยุโรปทำนโยบายของทรัมป์ชัดเจนถอยห่างออกจากทางนั้น เพราะว่านโยบายเมื่อเขาที่เขาเป็นคือ American First อเมริกันมาก่อนเขาไม่สนใจใครเลย สมัยนั้นก็ทำให้ดึงเงินลงทุนจากหลายๆประเทศกับอเมริกาเกิดปัญหาทางเศรษฐกิจที่เงินมันไม่กระจายออกไปข้างนอกขณะเดียวกันเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างทรัมป์กับปูตินมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอดูเราก็ไม่รู้ประเด็นต่อมาเรื่องประเด็นความแตกแยกในพม่า ที่ผ่านมาผมก็ฟังนักวิเคราะห์เยอะส่วนใหญ่ผมว่าไอ้นักวิเคราะห์นี่มันก็ เคาะยังไงของมันก็ไม่รู้นะมันก็พูดมาเรื่อยนะว่าชนกลุ่มน้อยมีทางเอาชนะกองทัพพม่าได้งู้นอย่างนี้กองทัพพม่าแข็งแกร่งอะไรเงี้ยเนี่ย <laughs> เนี่ยช่วง3เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะตั้งแต่ปลายปีมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะผมเห็นมันไม่เห็นแข็งไม่เห็นแกร่งอะไรเลยเนี่ยมันถูกตีถูกอะไรมาตลอดเลยนะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าชนแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีความเป็นอิสระในพื้นที่ตัวเองมากขึ้นนี่ผมไม่ได้พูดถึงว่าจะแยกเป็นประเทศหรือไม่เป็นประเทศนะ แต่ผมเชื่อว่าการต่อสู้ระหว่างรัฐบาลทหารพม่ากับชนกลุ่มน้อยเนี่ยมันยาวนานมา 80-90 ปีเกือบ100 ปีสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนชนกลุ่มน้อยเนี่ยเห็นได้ชัดเจนว่าเวลาเจรจาแล้วทำอะไรแล้วเนี่ยทหารรัฐบาลพม่าเนี่ย พอไปถึงระยะเวลาหนึ่งมักไม่ค่อยทำตามสัญญาที่ให้ไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เอ๊ะถ้ามันจะไปเป็นรูปแบบสหพันธรัฐจริงๆเนี่ยนะแน่ใจหรือว่าพอถึงเวลากองทัพพม่าแข็งแกร่งแล้วก็จะไม่มา ลุกลานไอ้คนแต่ละกลุ่มอีกอะไรเงี้ยเรื่องพวกนี้ผมว่าชนกลุ่มน้อยแต่ละกลุ่มเนี่ยเขามีบทเรียนแต่สิ่งที่สำคัญคือผมมีความรู้สึกว่ารัฐไทยก็ยังนิ่งๆยังไม่รู้สึกแสดงตัวเพราะว่าจริงๆอันนี้มันก็ใกล้บ้านเราติดบ้านเราถ้าข้างบ้านเราสันติภาพเราก็จะสงบสุขถูกไหมจริงๆควรจะต้องเข้าไป เขาไปมีส่วนในเชิงเรียกปฏิสัมพันธ์แบบกว้างๆพูดง่ายๆเราพูดไว้ก่อนมีอะไรมาคุยเรายินดีคุยด้วยนะเรายินดีเป็นตัวกลางนะเรายินดีช่วยเหลือนะอะไรเงี้ยพูดไว้ก่อนไม่ใช่แบบประเภทแบบว่าถึงเวลาเราค่อยพูดมันก็ไม่ทัน นี่การเมืองของโลกในช่วงที่ผ่านมาก็ประมาณนี้คือการเมืองกับเศรษฐกิจเนี่ยมันแยกกันไม่ได้โดยเชิงวิชาทางรัฐศาสตร์เนี่ยนะฮะเศรษฐกิจจะดีการเมืองก็จะต้องหนุนนำ แล้วถ้าเศรษฐกิจดีก็ต้องไปหนุนนำการเมืองอีกทีหนึ่ง นะฮะมันจะต้องผูกพันแล้วก็สนับสนุนกันตลอดเวลา ส่วนการเคลื่อนไหวในเศรษฐกิจไทยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ มีหลายเรื่องเอาเรื่องใกล้ๆล่าสุดก่อนนะเวที World Economic Forum กำลังประชุมกันอยู่จบยังไม่รู้นะที่ไหนสวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหม World Economic Forum เป็นอะไรเป็นเวทีเกี่ยวกับเรื่องของการปรึกษาหรือว่าแนวทางแนวโน้มของเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะไปอย่างไรและที่ผ่านมาเป็นอย่างไร ยกตัวอย่างเช่นใน World Economic Forum เนี่ยจีนประกาศ GDP เติบโตของตัวเองเนี่ย 5.2% ในปี 2566 ที่ผ่านมา นายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงเขาเป็นคนพูดเองเขาบอกว่าของเขาเนี่ยได้เกินคาดเพราะว่าเขาคาดว่าของเขาเนี่ยจะได้ประมาณ 5% แต่เขาได้ 5.2% ของปีที่ผ่านมาซึ่งถามคนที่ทำเศรษฐกิจทั้งโลก ก็เขาก็จะถือว่าไม่ได้มีความโดดเด่นอะไร เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจจีนเนี่ยช่วงที่พีคๆเนี่ยก็โตมากกว่า 10% แต่เขาก็ถือว่าเขาก็บอกว่าเขาเกินคาด สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีความรวดเร็วโดยเฉพาะเรื่องของ Data ของการทำงานสังเกตเศรษฐกิจไทยปี 2566 เนี่ยยังไม่ประกาศนะกว่าจะประกาศนู่นนะผมว่า ประมาณสักกลางๆกุมภาไปแล้วอ่ะอันนี้สะท้อนในเรื่องของวิธีการปกครองรัฐประเภทแบบคอมมิวนิสต์ตัวเลขจะต้องมาให้เร็วตามคำสั่งอันที่หนึ่งนะแต่อีกอันหนึ่งผมเชื่อว่าระบบรายงานเขาน่าจะ real time เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยมันช่วยทำให้ระบบรายงานเร็วขึ้นจริงๆของหลายๆประเทศก็ยังไม่ได้ประกาศคือเขาก็พยายามจะพูดเพราะว่าพูดเพื่อที่จะให้ทุกคนเชื่อแล้วก็ร่วมลงทุนไปกับเขาจริงๆจีนก็ยังต้องการการลงทุนในประเทศเพราะว่าการที่จะทำให้เศรษฐกิจมันเติบโตเนี่ยมันต้องมีการลงทุนและการลงทุนนั้นจะต้องเป็น partnership ไม่ใช่ผมลงทุนคนเดียวคุณลงทุนคนเดียวถ้าเกิดต่างคนต่างลงทุนคนเดียวเนี่ยนะโอกาสเติบโตมันไม่สู้ partnership หมายถึงว่าเฮ้ยคุณมาร่วมลงทุนกับผมมีการร่วมทุนมีการแลกเปลี่ยนโน้ตฮาวมีการเติบโตไปด้วยกันมีการแสวงหาตลาดร่วมกันนี่ก็เรียกว่าการลงทุนแบบ partnership เนี่ยมันจะทำให้โลกเติบโตในการประชุมครั้งนี้มันจะสะท้อนเรื่องของเศรษฐกิจโลกว่าเศรษฐกิจโลกก็ยังไม่ได้ถูกกระตุ้นอย่างดีพอ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างเม็ดเงินใหม่ๆการสร้าง เศรษฐกิจใหม่ๆอะไรพวกนี้เนี่ยนะมันก็ยังไม่ถูกหยิบยกขึ้นมาอย่างยกตัวอย่างสะท้อนง่ายๆว่าอย่างตลาดหุ้นกลับมาประเทศไทยตลาดหุ้นเราก็ยังไม่ดีเราพูดมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วนะแต่เราอาจจะไม่ดีมากกว่าเขาแค่นั้นเองถ้าถามผมเนี่ยนะ GDP ไทยปีที่ผ่านมาจะเป็นเท่าไหร่เขานักคาดการณ์เขาว่าจะประมาณ 2.5% ผมฟันธงเลยนะ <laughs> ผิดเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ไม่เกิน2 2.0 เนี่ยนะ
ดูจากสภาพ
เพราะว่าอะไรเพราะดูนะเศรษฐกิจไทยนะไตรมาสที่1นะของเราเนี่ย 2.6 ไตรมาสที่2เรา 2.8 ไตรมาสที่3เรา 2.5 ไตรมาสที่4เนี่ยเอาต่อให้มันกระเตื้องขึ้นมาจาก 2.5 เป็น 2 2 กว่าไตรมาสที่3อาจจะได้จากนักท่องเที่ยวบ้าง
ครับ
แต่ก็ไม่เข้าเป้าคือมันไม่เข้าเป้าเพราะว่าเศรษฐกิจโลกมีปัญหาด้วยไง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเอาทั้งหมดมาเฉลี่ยเนี่ยผมบอกว่า สูงสุดเนี่ย 2.0 <laughs> ผิดพลาดบวกลบ1แล้วกัน
ตาม คาดการณ์ของอาจารย์ไก่
อย่างปี667เนี่ยนะจริงๆรัฐบาลไทยผมว่าเขาก็ทำงานนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำงานนะแต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่มีโปรเจกต์มันยังไม่มีอะไรโดนๆออกมาที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย มันจะเดินแล้วอะไรเงี้ยเนี่ยนะ มันยังไม่ถูกใจชาวบ้านอะไรอย่างงี้ที่ว่าแล้วก็ <laughs> อย่าง เงินดิจิตอลก็สงสัย
เลื่อน
ไม่รู้จะแท้งหรือเปล่าจะแท้งตั้งแต่ยังไม่ทันได้ผสมเลยนะ
ยังไม่
<laughs> เรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่อง พูดลำบากนะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเม็ดเงินแบบนี้เราก็ต้องไปตั้งต้นใหม่ว่าจะทำยังไงวิธีการผลักดันผมสรุปประเด็นอุตสาหกรรมที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมันเติบโตได้มีสามอุตสาหกรรมจริงๆบางส่วนก็เคยพูดไปแล้วนะฮะอย่างเช่นการค้นพบแร่ลิเธียมสิ่งสำคัญควรจะพัฒนาอุตสาหกรรมนะฮะอุตสาหกรรมควอนตัมฟิสิกส์ควอนตัมเนี่ยนะมันเป็นเรื่องของการพัฒนาเรื่องของกระบวนการเก็บประจุของระบบแบตเตอรี่ให้มันเล็กและมีประสิทธิภาพสูงแต่ไม่ใช่อุตสาหกรรมควอนตัมจะมีแค่เรื่องของแบตเตอรี่อย่างเดียวนะอุตสาหกรรมควอนตัมมันมีมิติอื่น เยอะแยะเลย นะซึ่งเราเนี่ย มันมีทักษะเรื่องพวกนี้เราควรจะมาพัฒนาเรื่องอุตสาหกรรมพวกนี้ อีกตัวหนึ่งอุตสาหกรรมไมโครชิปผมพูดไปแล้วอย่าลืมว่าประเทศไทยเนี่ยนะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกในเรื่องของการผลิต rare earth แต่เราก็เป็นประเทศที่1ใน5ของโลกที่สามารถผลิตแร่ rare earth ได้นั่นหมายถึงอะไรเรามี วัตถุดิบก็เหมือนที่ผมพูดไปตั้งแต่ตอนแรกว่าถ้าเรามีวัตถุดิบอะไรเรา ควรจะสร้าง อุตสาหกรรมต่อเนื่องจากตรงนั้น แล้วอย่างที่บอกว่าไมโครชิปเนี่ยนะ มันกลายเป็นหัวใจของการพัฒนาโลกในยุคนี้แล้ว คนก็ไปคุยว่าเฮ้ยจีนผลิตไมโครชิปรุ่นใหม่ที่เป็นระบบ 5 นาโนเมตรได้ พอไปตามดูพบว่ามันเป็นชิปของซัมซุงเป็นชิป 7 นาโนเมตร ขายให้หัวเว่ยจริงๆ ชิปขนาดเล็กๆเนี่ยนะ ถ้าจะขายให้จีนเนี่ยนะอเมริกามันต้องได้รับการยินยอมจากอเมริกา เพราะเทคโนโลยีพวกนี้มันเป็นเทคโนโลยีพื้นฐานจากอเมริกา อุตสาหกรรมไมโครชิปเนี่ยนอกจากจะเป็นเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีพัฒนาโลกในยุคปัจจุบันยุคอนาคตแล้ว มันยังกลายเป็นอุตสาหกรรมการเมืองด้วยนะ อุตสาหกรรมไมโครชิปเนี่ยนะฮะจริงๆประเทศไทยเนี่ยควรจะพัฒนาเรื่องนี้ ควรจะส่งเสริมเรื่องนี้ อีกอันหนึ่งผมก็เคยพูดไปแล้วอุตสาหกรรม mobility คำว่า mobility เนี่ยมันรวมตั้งแต่เรื่องของสื่อสารทั่วๆไป เรื่องของระบบโลจิสติกที่ทันสมัย ไม่ใช่ขับรถบรรทุกส่งของนะ <laughs> หรือแม้กระทั่งของการขนส่งคนขนส่งประชากรก็เรียกว่า mobility หมดเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรม mobility มันค่อนข้างกว้าง แล้วก็มันมีความทันสมัย เพราะฉะนั้นเราเนี่ยควรจะส่งเสริมและสนับสนุนเรื่องอุตสาหกรรม mobility เพราะว่าโลกยุคใหม่เนี่ยเราพูดเรื่องการสื่อสารมาก แล้วเราไม่ต้องไปแข่งบางเรื่องที่เราไม่มีความสามารถ หรือบางเรื่องที่เราไม่มี supply chain ในประเทศ หรือบางเรื่องที่ใช้ต้นทุนแรงงานต่ำๆเราไม่ต้องไปแข่งเลย เพราะฉะนั้นผมว่ามันเป็นโอกาสเลยนะของการพัฒนาเศรษฐกิจไทย ที่คุยให้ฟังเนี่ยเป็นเรื่องของทางรอด เพียงแต่ว่าผู้นำรัฐเขาสนใจวิถีอุตสาหกรรมทางรอดแบบนี้ไหม อีกข่าวหนึ่งก็เรื่องการผิดนัดชำระหนี้ของบริษัทนะ ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้ เวลาจะซื้อหุ้นบริษัทไหนเนี่ยนะ ให้ดูว่า บริษัทไหนเนี่ยมันชอบออกหุ้นกู้เนี่ย แสดงว่ามันมีเงินของตัวเอง
ออกหุ้นกู้ไว้
<laughs> ซึ่งถ้าถามผมอะจริงๆอะ คือธุรกิจเวลามันใหญ่แล้วมันก็หมุน มันก็เอาเงินประเภทแบบเงินเก่าต่อเงินใหม่เงินเก่าต่อเงินใหม่หมุนเป็นวงรอบใหญ่ๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตรงกลางเนี่ยมันกลวงหรือมันแน่น
หมุนไปเรื่อย
เอาฟังคนวิเคราะห์นะฟังคนวิเคราะห์บอกว่า เนื่องจากว่าช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยโครงการของรัฐเนี่ยนะที่ได้เขาได้เนี่ยมันน้อยลง อาจจะมาจากงบประมาณปีที่แล้วยังไม่ผ่านสภางบประมาณเพิ่งจะมาผ่านอะไรเงี้ยนะเลยทำให้ เงินเม็ดเงินที่เข้ามามีน้อยอย่างเงี้ยนะถ้าถามผมนะผมมองมันก็ส่วนหนึ่งเท่านั้นแหละ คุณทำธุรกิจคุณต้องสร้างองค์กรคุณให้แข็งแรง
ใช่
คุณไม่รู้เหรอว่าคุณจะต้องเที่ยงนี้เดี๋ยวคุณต้องหิวข้าว คุณมีเงินซื้อข้าวกินหรือยังหรือคุณไม่รู้เหรอพรุ่งนี้เช้าคุณก็ต้องกินข้าวมันก็เหมือนการชำระหนี้ คุณไม่รู้เหรอ ว่าคุณจะ มีปัญหาในอีกข้างหน้าในระยะยาว เกิดบอกว่าโครงการของรัฐแสดงว่าถ้าไม่มีโครงการของรัฐบริษัทอยู่ไม่ได้เลยใช่ไหม เวลามีปัญหาเรื่องเม็ดกำไรมันน้อยลง มันก็จะต้องพยายามสโคปตัวเองให้เดินต่อไปได้ หรือว่าคุณไม่ได้มีโปรเจกต์งานอื่นมาทดแทนอันที่หนึ่งอันที่สองคือพอคุณหมุนมากปุ๊บเนี่ยนะ คุณเอาเงินเข้าสู่ผู้บริหารมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าสิ่งที่คุณจ่ายผู้ถือหุ้นก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายอย่างนี้เนี่ยนะครับผม เพราะฉะนั้นตอนนี้ คนที่เอาเงินลงทุน เอาเงินลงทุนเนี่ยนะก็ต้องคิดเยอะๆเพราะอะไรวะหนึ่งเอาไปฝากธนาคารดอกเบี้ยกระตา เตี้ยเลียดิน ขณะที่ผลประกอบการของธนาคารไทยทั่วประเทศประกาศมาเมื่อไวๆนี้ ปีที่แล้วกำไรทั้งระบบ 220,000 ล้าน เศรษฐกิจชาวบ้านประชากรจนลง ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเศร้าใจ กับสภาพเศรษฐกิจกับธุรกิจแบบนี้ มันปัญหาที่บอกว่ามันเกิดความต่างในเรื่องของมาจิ้นสะท้อนให้เห็นชัดๆเลยว่าคนรวยจะรวยขึ้น คนจนจะจนลง เพราะฉะนั้นหน้าที่รัฐพูดแบบชัดๆ ถ้าหน้าที่รัฐไปกู้เงินมาแล้วมาแจก ถูกไหม ไปกู้เงินมาแล้วมาแจก สุดท้าย คนรวยก็ใช้หนี้คนจนก็ใช้หนี้ แต่100คนจนใช้หนี้กับ100คนรวยใช้หนี้มันต่างกันถูกไหม100ของคนจนมันมีความสำคัญมากกว่า100ของคนรวย เพราะฉะนั้นถ้ารัฐจะใช้หนี้รัฐก็ต้องอยู่ในสถานะที่ เบียดบังการใช้หนี้ของคนจนให้น้อยลงด้วย อ้าวคิดไปลึกซึ้งมากพอแล้ว เดี๋ยวจะเยอะเกิน ก็นี่คือสิ่งที่เอามาเล่าให้ฟัง โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเมืองต่างๆนะครับผม ของประเทศของโลก นะ ทั้งหมดเท่านี้ครับผม กว่าจะได้กิน ชาเย็นเลย ลืมดื่มก็ตอนมาให้ตอนแรก